นี่เป็นไม้กวาดนะครับจากเศษขยะเฮ็ดจังไดแน่
เอา ขั้นตอนแรกคือตัดก้นขวดแล้วก็เอาไปล่างครับหลังจากล่างเสร็จแล้วครับตัดขวดให้เป็นเส้นดึงครับคือสาวหลอกสมัยอีพ่ออีแม่ตะกี้ล่ะครับ
อ๋อ เป็นเส้น อืม คิดค้นจังไดนี่พ่อที่แรก
ถามอาจารย์กูละไปพ่อก็เลยเอามาประยุกต์ใส่พอเป็นเส้นแล้วเขาก็ต้องไปเขาแบบครับถ้าเขาต้องการให้มันตรงเขาก็ต้องมีแนวบังคับมันหลังจากดึงแบบเต็มแล้วก็เอามาต้มนี่ครับ
ครับ ต้มนี่โดนไหมนี่พ่อ
อันขน้ำเดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ก็หานาทีครับ
ต้มแล้วนะครับหาหน้าที่ค่อนข้างที่จะเรียบแล้วก็ตรง
เอามาพึ่งไว้ให้เหล็กเย็นพอเหล็กเย็นปั๊บ
ครับ อืม
เขาจังไปตัด
คัตเตอร์กรีดเลย
ครับแล้วก็ใส่หนังยางนี่ละหัด
ต้องตัดอีกป่ะครับนี่
ตัดตัดทั้งสองด้านครับมัดหนึ่งจะมีอยู่ยี่สิบเซนครับหนึ่งด้ามมันจะมีมีอยู่ยี่สิบมัด
ครับ
รวมแล้วก็สี่ร้อยเซนแล้วก็ทักลายแหงงูมันนะครับ
ตาม
บ้านเฮาเนี่ยเอิ้นทักเปีย
อันนี้อันนี้นะว่าครับเข้ามาทักไล่หางูเนี่ย
ครับนี่แหละคือตัวนี้ครับ
อ๋อ
เนี่ย บัดนี้เขาก็มาครับบัดนี้มาจัดเรียงหัวให้มันเสมอกันแล้วก็มานับหนึ่งสองสามสี่ห้าสกรูดำเป็นตัวหลักยึด
ครับ
แกะหนังยางออกเอาหนังยางออกหมดแล้วมันก็ต้องใส่ลวดครับความยาวก็ประมาณหนึ่งว่าครับแล้วมาหักเครื่อง แล้วก็รั่วมา
พอเขากำเมืองเนาะครับเนาะเขาจะเห็นว่าไอเนี่ยเริ่มเป็น
ได้เป็นรูปเป็นร่าง
บานออกมาแล้ว
ครับเบิ่งได้มันมันสิค่อยบานให้เบิ่ง
เฮ้ย เฮ้ยบานออกแล้วนี่
ครับมันบานออกแล้วครับ
อ๋อ อืม ออกมาเดี๋ยวใส่ครอบ
ใส่ขวบครับ
อ่า
กวาดนี่กวาดได้ ได้หลายกว่าทางมะพร้าวครับทางมะพร้าวก็สิได้จังซี่เห็นบ่ครับ
ครับ
จังซี่ แต่ตัวนี้ มันสิไปทางนี้ได้ครับ
ว่าหักกันเนาะพ่อ
หาบ่กัน หา
<laughs> ว่า จักบาท
หนึ่งด้ามนี้ ร้อยบาทครับที่ว่าทางกลุ่มขายแพงมันบ่แพงเลยครับมัน
ครับครับ
ราคาด้ามยี่สิบ
เออ
อันนี้อีกยี่สิบสี่สิบแล้วค่าลวดค่าสกรู
ครับ เออค่าฝีมือนำเนาะ
ค่าฝีมือน้ำอีกครับ
ครับผม
หนึ่งร้อยบาท
อืม
บางท่านก็บอกว่าแพงแต่ผมก็จนใจที่จะลดลงมาอีกไม่ได้แล้ว
ครับ ครับภูมิใจอย่างไรพอกับ สินค้าตัวนี้สินค้าไม้กวาดเนาะนี่
หนึ่งเรื่องภูมิใจเนาะครับหนึ่งผมว่าผมได้ซอยธรรมชาติเป็นขยะที่ย่อยสลายยากอายุของเขาจะย่อยสลายในธรรมชาติได้ก็สี่ร้อยห้าสิบปีขึ้นจากสีแมนบ่แมนมันก็ต้องถาเบิ้ง
ครับ
คันอายุหอดวะ
<laughs> โดยพ่อแนะนำตัวด้วยครับ
ครับสวัสดีครับผมนายบุญศรีศรีกุลครับ
ครับเดี๋ยววันนี้สิพ่อนะครับพาชมกระบวนการเฮ็ดไม้กวาดจากพลาสติกพ่อเนาะหรือว่าไม้กวาดจากขยะนะครับเนาะ
ครับ ครับ
ขั้นตอนแรกคือยังครับ
เอ่อทั้งหมดมันมีอยู่เก้าขั้นตอนขั้นตอนแรกคือตัดก้นขวด แล้วก็
ขวดนี่ต้องเป็นขวดประเภทใดพ่อ
ขวดนี้ต้องเป็นขวดน้ำอัดลม
อ๋อ
ทุกยี่ห้อได้หมดครับ
ครับ
แล้วตัดก้นออก
ครับ
พอตัดก้นแล้วเอาไปล้างครับวันนี้เราก็จะได้จกตัวนี้เข้าไปล้างน้ำครับ
อ๋อ
ต้องทำความสะอาด
ก็คือ ต้องตัดจังสี่ก่อนเนาะครับเนาะ
ครับ
หลังจากตัด เขาไปล่าง
ครับ
การเลือกขวดนี่ขวดน้อยๆจังซั่นได้บ่
ขวดน้อยๆบ่ได้ครับเพราะว่าหนึ่งมันมันสิได้ตัดดู
อ๋อ คันจังสี่คือบ่ได้
อันอันขวดนี้ได้สำหรับมาเฮ็ดครอบนี่ครับ
อ๋ออันนี้เป็นตัวครอบ
เนี่ยตัวครอบ
ใส่เป็นตัวครอบได้แต่ว่าถ้าเอามาเฮ็ด
นะฮะ เฮ็ดเส้นบ่ได้
เฮ็ดเส้นบ่ได้อ๋อครับ
อ่าเนี่ยมันจะมันจะเป็นตัวครอบตัวนี้
อ่ะ ผู้ใดมาขายขวดเสมอ
ไปซื้อไปต้องไปคัดแยกเอง
ไปซื้อ อ๋อแต่ขวดบ่ดีเฮาก็เฮ็ดยากจังซี่เนาะถ้าเป็นหู้จังพองยังแป้งจังซี่ก็สิบ่ได้อ๋อต้องขวดที่มัน
ครับ บ่ได้ครับ มันมันต้องเรียบ
ต้องเต็มเท่านั้นเนาะ
ครับ บัดนี้มีขวดพิการอีกบัดนี้อันนี้เขาเอิ้นขวดพิการมาจากกำเนิดครับเนี่ย
อืม <laughs>
นี่ตัดยาก
เดี๋ยว
และเฮ็ดยาก
ขวดพิการเนี่ยคือ มันว่าเป็นทรง
ครับมันมาเป็นทรงนี้
เออมันมันงามอยู่มันว่าเป็นทรง
อ่า
ขวดพิการเท่านั้นนะ
แล้วก็อีกพิการรุ่นหนึ่งพิการแบบได้รับแบบอุบัติเหตุครับ
ครับ
คนเหยียบมารถเหยียบมาพวกนั้น
อ๋อครับ
เฮาสิเอาทิมเฮาก็เสียดายเพราะว่าเฮาเงินซื้อเขา
ครับ อืม
ก็ต้องประคับประคองให้ได้ทุกขวด
ครับ แสดงว่าขวดจังซี่ที่พอว่านี่ก็บ่สามารถนำไปเฮ็ดอิหยังได้เลย
ได้ครับเฮ็ด
อ๋อ
เฮ็ดดึงเส้นก็ได้แต่ต้องมีความชำนาญพิเศษ
เอาดึงเส้นก็ได้ อืมแต่สิเฮ็ดยากกว่าอันอันนั้นจักหน่อย
อ่ามันยากหน่อย
ครับ
เฮาต้องมีความชำนาญพอพอเฮ็ดได้นั่นล่ะครับแต่ได้ทุกขวด
ครับแต่คันของมานี่ก็ เฮ็ดได้ซุขวด
ครับ
ครับผม
บ่ให้ทิ้ง
เฮ็ดจั่งใดแหน่หรือว่ามี
เอา
วิธีการจั่งใดแหน่ขั้นเริ่มต้น
เริ่มต้นก็เอาสติกเกอร์ออกก่อนครับ
แกะสติกเกอร์ออก
ครับแล้วก็เอามา
ครับผม
วางลงกับแบบพิมพ์ตัวเนี้ย
อืมต้องเป็นเครื่องนี่อยู่บ่พ่อหรือว่า
ครับต้องเป็นแท่นตัดตัวนี้ครับ
อ๋อเฮาแบบเอาคัตเตอร์บ่ได้บ่ตัดซื่อๆ
ได้อยู่แต่มันหนึ่งซ่าครับ
อ๋อ
ซ่าแล้วก็บ่ตรงจังซี่ครับเนี่ย
ครับ
ตัวนี้มันสิตรงครับ
ก็สิตัดออกประมาณนี้เนาะ
ครับ ครับ
เขามาเลือกก็นี่เลยว่าพ่อ
ได้เรื่องเสียดาย
อ๋อเสียดายครับก็ประมาณนี้กำลังดี
ครับ
ครับจังไดต่อบ่เนี่ยได้ขวดมาแล้ว
อ่า แล้วก็เอาไปล่างครับหลังจากล่างเสร็จแล้วก็มาตัดเส้นนี้ครับ
อ๋อ ตัดเส้นน่ะคือ
ตัดขวดให้เป็นเส้น
เป็นเส้น จังสั้น
ครับ
นี่บ่ครับ
ครับนี่
เอา ตัดออกให้เป็นเส้นหนายาวปานใดนี่พ่อหนากว้างปานใด
นี่หนึ่งขวดครับ กว้างนี่ ศูนย์จุดห้า มิลครับ
ศูนย์จุดห้ามิลแม่ก็สิตัดจังซี่บ่ครับ เขาก็ดึงซื่อๆแล้วคั่น
ครับดึงครับคือสาวหลอกสมัยอีพ่ออีแม่ตะกี้ล่ะครับ
อืม อ๋อมันก็สิมีใบคัตเตอร์แม่นบ่ครับนี่
ครับมันมีคัตเตอร์
ระยะก็คือ ศูนย์จุดห้า
ครับ
แล้วก็มาหมุน
ครับ
มาม้วนออกก็คือนี่
มาดึงครับมาดึงออก
อ๋อ
เขาเจ้าก็มาเบิ่งงานหนึ่งที่เขาเจ้าก็ถามนึกว่าใส่กรรไกร
ครับ
กรรไกรมันตัดบ่ได้ครับมันบ่เสมอ
อืม ครับถ้าจังซี่นี่คือดึงออกก็ง่าย
ครับ
แล้วก็ระยะความสูงก็ได้เลย
ครับ
อ๋อครับคิดค้นยังไงนี่พ่อที่แรก
ถามอาจารย์กูละ
ครับ
เพิ่นก็แนะนำนู่นนี่นั่นไปครับไปพ่อ
อ๋อ
ก็เลยเอามาประยุกต์ใส่
ก็เลยได้เอามาใส่กับของเจ้าของอ๋ออันนี้ก็เฮ็ดได้สองทางเหมือนตัวกัน
ครับผม ครับ ครับเฮ็ดพร้อมกันสองคนครับ
โต๊ะหนึ่งเฮ็ดได้สองคน
ครับพร้อมกัน
อืม หลังจากล้างมาเนาะก็สิ
ครับ
สะอาดแล้วก็จังมาดึงเส้น
ครับ
ขั้นตอนนี้เอิ้นหยังก็พอ
ตัดขวดให้เป็นเส้นครับ
ตัดขวดให้เป็นเส้น
ครับ
แล้วขั้นต่อไปล่ะบัดนี้พอเป็นเส้นแล้ว
พอเป็นเส้นแล้วเขาก็ต้องไปเข้าแบบครับ
อ๋อเข้าแบบ
ครับนี่แบบพิมพ์ของเรา
อันนี้ก็สิเป็นแบบแม่นบ่ครับ
ครับ แบบพิมพ์นี่ความกว้างนี่สามสิบสามเส้น
ครับ
ความยาวสี่สิบเส้นครับ
อันนี้ยาวสี่สิบ
ครับ
อันนี้สามสิบ
ว่างสามสิบสามเส้นเป็นยังเขาเอาสามสิบสามยังบ่กว้างกว่านั้นเพราะว่าแขนเข้าไปบ่หอด
ครับ อ๋อ
มันสิล็อกพอดี
เอาสะดวกสะดวกของ
ครับ
มือสมิพอดีเนาะ
ครับมันสิล็อกล็อกพอดีครับ
ก็สิเฮ็ดง่าย
ครับมันสิง่ายครับผู้เฮ็ดครับครับ
ครับ ก็สิม้วนใส่จังซี่
ครับม้วน
เราจำกัดบ่ว่าต้องม้วนหลายปานใดเนี่ยครับ
ไอ้สุดเหล็ก
อ๋อครับ
เพราะว่าสุดเหล็กนี่สิได้ประมาณสี่ถึงห้าห้าขวด
ครับแต่เฮ็ดจังซี่
ครับ
แต่ว่าบ่ได้สำคัญว่าอั่น สิใส่หลายปานใดแต่ว่าโดยปกติสิสามหรือสี่
สี่ถึงห้าขวด
อ๋อสี่ถึงห้าขวดอ๋อ อันนี้เฮ็ดเพื่ออิหยังครับพ่อ
บ่ให้มันถือความร้อนแล้วมันมันสิบ่ไปทั่วทีบครับ
ครับ
มันมันสิเป็นเส้นตรงของมัน
อืม
เพราะว่าถือความร้อนแล้วมันสิหดตัว
ครับ
หดแล้วกับเมดเมดหดแล้วมันก็สิพัน
ครับ
พอพันแล้วมันก็แข็งครับ
จะเป็นการตึงไว้ก่อนสิเอาไปต้ม
ครับ บังคับว่าให้มันไปทั่วทีบ
อ๋อโอเค
หลังจากตึงแบบเต็มแล้ว ก็เอามาต้มนี่ครับ
เนาะไปต้มอันนี้ อันนี้คือก่อนต้ม
ครับ
ครับ
ตัวนี้ต้มแล้วแล้วเนี่ย
หานเลย อ๋ออันนี้ต้มแล้วแล้วอ่ะ
อันนี้มันต้มแล้ว
อันเดียวกันกับน้ำพอถือกันปะ
แบบแบบเดียวกันนี่ครับนี่แบบเดียวกันอันนี้ต้มแล้ว
ครับ อันนี้คือถ้าในกระต้มมันก็สีแบบ
ครับ มันบ่ตรงครับมันบ่เป็นระเบียบแล้วก็ความสวยงามก็บ่มี
มันบ่เป็นระเบียบเนาะ อ่าครับ ครับ
แล้วก็ความแข็งแรงก็บ่มี
อ๋อบัดนี้ก็เสียวลงต้ม
ครับ
หม้อหนึงนี่ใส่ได้หลายจักอันปานใดเนี่ยพ่อ
สิบแบบ
สิบแบบอ๋อ
ถ้าหากว่าเฮาใส่แก๊สต้มมันก็สิใช้เวลาแน่
ครับ
ถ้าใส่ฟืน
ครับ
สิใช้เวลาหน่อย
ครับผม
แต่เบิ่งได้ครับมาเบิ่งไงว่าอันนี้มันบ่มีแนวบังคับมันมันสิความร้อนมัน
อ๋อ
มันสิเป็นจังได
อืม อ๋อพ่อเข้าไปมันก็สิหด
มันมันสิไปของมันเองบัดนี้ตามอำเภอใจของมัน
ครับ
มันเลยบ่เป็นแบบที่เราต้องการ
อ๋อ
ถ้าเราต้องการให้มันตรงเราก็ต้องมีแนวบังคับมัน
ครับ ก็คือ ขึงไว้ตึงไว้
ครับ
บังคับไว้นะครับเนาะต้มนี่โดนมาเนี่ยพ่อ
อันขน้ำเดือดปุ๊บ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 นี่ก็หานาทีครับ
ครับ อุณหภูมิประมาณเท่าใดร้อยได้บ่
เกินครับ
ครับ
มันต้องเกินเกินร้อย
ใส่หยังบ่ครับในน้ำเฮานี่
บ่ครับน้ำธรรมดาเฮานี่ล่ะ
ครับเอามาลง
ครับ
หานาที
ครับ
ก็เอาขึ้น ขั้นแบบหานาทีสิต้องเอาไปแช่น้ำแช่หยังบ่คือเอาขึ้นซื่อๆ
บ่ครับเอามาตากให้
ตากลมมาซื่อนี่บ่
เอามาพึ่งไว้ให้เหล็กเย็นพอเหล็กเย็นปั๊บ
ครับ อืม
เฮาจังไปตัด
ครับ
หลังจากนี้ก็ไปตัดครับบัดนี้
เอาไปไปเบิ้งบัดนี้ อันนี้เนาะตัวอย่างก็คือ
ครับ
ต้มแล้วนะครับหานาที ค่อนข้างที่จะเรียบแล้วก็ตรง
แล้วก็หลังจากต้ม พึ่งให้มันเหล็กเย็น
ครับ
คันเหล็กว่าเย็นมันลวกมือเฮา
เหล็กเย็นก็คืออันนี้เย็น โดยปกติก็จากชั่วโมงพอนี่สิเย็น
มันก็บ่โดน
ครับ
สิบนาทียี่สิบนาทีก็
อ๋อ
เย็นแล้วครับ
เฮ็ดอย่างอื่นแล้วก็ไปเบิ่งอันนั้นพอดี
ครับ ครับ
อันนี้ก็การตัดเนาะครับ
ตัดออกจากแบบครับ
ครับ คัตเตอร์กรีดเลย
ครับ
อ๋อตัดแล้วมันก็สิ เป็นเส้นเลยนี่ครับ
แล้วก็ใส่หนังยางนี่ละฮัด
นี่สิรวบประมาณ นี่นะครับ
ครับ
รวบต้องตัดอีกป่ะครับนี่
ตัด
อ๋อครับ อันนี้ได้อันนี้แล้ว
มาตัดแต่งครับ
มาให้ คุณพี่มันตัดต่อ
ครับ
คุณพี่คุณแม่เอาตัดครับ
อันนี้คือตัดหนวดมันเขาเอิ้นตัดหนวด
<laughs> ครับ กับตัดแค่อันตรงที่มันงอวะครับ
ครับอันอันมันงอออกครับ
อ๋อ
เป็นหยังต้องตัดออกคันว่าตัดกันเวลาเขากวาดจังซี่มันไปคลอง
ครับพ่อ ครับ ตัดทั้งสองทางเนาะ
ตัดทั้งสองด้านครับ
ครับอันนี้นะครับเป็นการตัด พ่อจากกัน จากตัดหัวตัดเศษออกมาหันเนาะ มานับ จากกันคุณพ่อย่างมาเบิ่ง
อ่ามัดหนึ่งจะมีอยู่ยี่สิบเซนครับเนี่ย
มัดหนึ่งยี่สิบเซน
ครับ
ก็คือยี่สิบเซนอันมาหันเนาะ
ครับ
แล้วก็อันนี้ก็นับเป็นหนึ่ง
หนึ่งครับ
หนึ่งอีหยังนี่
หนึ่งมัดครับหนึ่งมัด
หนึ่งมัดหนึ่งมัดยี่สิบเซน
ครับ หนึ่งด้ามมันจะมีมีอยู่ยี่สิบมัด
อ๋อหนึ่งด้ามมีอยู่ยี่สิบมัดอันนี้
ครับ
ครับ
รวมแล้วก็สี่สี่ร้อยเซน
รวมทั้งหมด
ครับสี่ร้อยเซน
สี่ร้อยเซนโดยประมาณ
ครับ
หรือเป๊ะเลย
เป๊ะต้องเป๊ะครับ
โอ้
ต้องให้ได้มาตรฐาน
ครับ บัดนี้จังไรต่อบัดนี้รอบพ่อมัดแล้ว
แล้วก็ ถักลายแหงงูมันนะครับ
ถักไล่หางูคือหยัง
ไปเบิ้งครับไปเบิ้ง
<laughs> เอาไปเบิ่งไปเบิ่ง ถักไล่หางู
ครับ
งูคือหยังวะเนี่ย
เขาเจ้าแนะนำมา
ตาม
บ้านเฮาเนี่ยเอิ้นถักเปีย
ครับ
แต่ว่าผู้ฮู้ผู้เคยเฮ็ดผู้เคยบอก
ครับ
ผู้เคยสอนเฮาเขาบอกว่าถักลายหางงู
ถักลายหางู
ครับ
คำว่าไล่นี่คือหยังพ่อ
นี่ครับมันจะเป็นลักษณะนี่ครับมันจะเป็นเกล็ดซ้อนๆกัน
อ๋อ อันนี้อันนี้นะว่าครับคำว่าถักไล่หางูเนี่ย
ครับนี่แหละคือตัวนี้ครับ
อ๋อ
เนี่ยมัน มันสิ
คือยังกันยังก่อปมแหไอ้ตัวขันเห็นบ่
ครับ
เฮ็ดจังไดครับเฮ็ดให้เบิ่งบาดนี้
นะมาเบิ่งวิธีกัน เป็นหยังต้องใส่สีเพราะว่าอายุหลายแล้ว สีขาวกับสีขาว
ครับ
มันที่เฮ็ดให้เฮาอัน
อืม
เหลียวบ่เห็น
มันไล่ตา
มันไล่ตาครับ
ครับ
มันก็ต้องเอาสีอื่นมาสลับกับสีขาว
อืม อันนี้ก็เป็นขวดอีก
ขวดครับขวด
อีกแบบหนึ่ง
ครับ
ขวดสีหนึ่ง
อันนี้ขวดน้ำดื่มเกลือแร่เขานะ
ครับ อ๋อจังก็สั่นเอาขวดน้ำสไปซ์สมัยก่อนเนาะเขียวๆสั่นก็ได้เห็นบ่ครับ
แมนแมน
อ๋อ
แต่ก่อนก็มีแต่เดี๋ยวนี้มันบ่มี
มันเศร้าเห็ดแล้วเพิ่นเศร้าเห็ดเพิ่นนี่เป็นสีขาวคือกัน
ครับ การถักลายหางงูนี่หรือถักเบียร์นี่ส่วนมากเขาเจ้าสิใส่สามเส้นถักตัวนี้ต้องใส่เส้นเดียว
อืม ทักเปียคือยังเปียผมเนี่ยเตี้ย
ครับ
ต้องให้ผู้หญิงเฮ็ดบ่ครับอันนี้ ยังผู้ชายก็เฮ็ดได้
ผู้ชายก็เฮ็ดได้ครับ
<laughs> เราต้องยาวปานใดครับเว้นเว้นช่วงใช่ไหม
จากกันปลายด้ามมาหานี่ก็สิบหกเส้น
ครับ ไม้พ่อเอาไม้หยังเฮ็ดเนี่ยไม้ไม้
อ่าไม้ด้ามนี่สั่งซื้อมาจาก จังหวัดเลยครับ
อืมไม้ไผ่ธรรมดานี่บ่
ไผ่เลี้ยงครับ
ไผ่เลี้ยงเนาะอ๋อ
ครับ เขาเจ้ามาส่งด้ามละยี่สิบบาทพุ่นนะ
ปาด มี
มันบ่ถูกเด้ครับ
มีต้นทุนแล้วยี่สิบบาท
ขวดน้ำมันร่วมนี่มันถูกเด้ครับ
ครับ
กิโลละยี่สิบบาทนะครับ
โอ้
ต้นทุนเท่าไหร่ครับ
ไปแล้วหลายบาทแล้ว
ที่ว่าทางกลุ่มขายแพงมันบ่แพงเลยครับมัน
<laughs> ครับครับ
ราคาด้ามยี่สิบ
เออ
อันนี้อีกยี่สิบสี่สิบแล้วค่าลวดค่าสกรู
ครับ เออค่าฝีมือนำเนาะ
ค่าฝีมือน้ำอีกครับ
ครับผม
หนึ่งร้อยบาท
อืม
บางท่านก็บอกว่าแพงแต่ผมก็จนใจที่จะลดลงมาอีกไม่ได้แล้ว
ครับ ครับ
เพราะว่าอันนี้มันขึ้น
อืมมันเป็นต้นทุนของเราก็มี
ครับ
ครับ มื้อหนึ่งนี่สิเฮ็ดได้ประมาณจักอันครับ
ค่าเฉลี่ยคนหนึ่งอยู่ที่ห้าด้ามรวมจากเริ่มต้นถึง
จากกระบวนการแรกเลยบ่พ่อ
สุดท้าย ครับ
ฮอดกระบวนการสุดท้ายมื้อหนึ่งได้
ครับ เฉลี่ยห้าด้าม
ห้าด้าม
ต่อคน
เราจั่งใดต่อบ่เนี่ยพ่อ
หลังจากนี้ มันต้องมัดครับ
มัด
ขั้นตอนสุดท้าย บัดนี้เฮาก็มาครับบัดนี้มาจัดเรียงหัวให้มันเสมอกันเส้นพลาสติกนี่ครับ
ครับ ครับ
เวลามัดมันจังสิเสมอกันมันจังสิดูดีครับ
อืมเราต้องมาเช็คก่อน
ครับ
แม่บรรทัดคือจั่งใส่อั่นใส่ไม้บ่เนี่ย
หมอตัวนี้มันแบบไร้ด้าม
อ๋อแบบไร้ด้าม
ครับ
ครับ
มันมีสองแบบครับ
อ๋อมีแบบไร้ด้ามกับมีด้าม
ครับ
แตกต่างกันจั่งใดฮะนี่พ่อ
อันความแตกต่างตัวนั้นด้ามหักหักแล้วหักเลย
อ๋อ
ตัวนี้ถ้าหักด้ามหักเขาสามารถเปลี่ยนได้
อ๋อ
ด้ามมันจะมีปัญหาถึงอายุไขของเขาเขาสิหักคันด้ามหักแล้วก็หมด
อืม
แล้วก็มานับหนึ่งสองสามสี่ห้าอันที่ห้า
ครับ
มันจะมีจุด mark ไว้ครับนี่จุดนี้สำหรับ ให้เสมอหัวตัวนี้คือตัวสำหรับสิตัวล็อก
อ่า ห่างกันประมาณ หนึ่งเส้นหรือว่า
สองครับสองเส้น
สองเส้นบ่ครับอ๋อ
ครับ
ครับ
เออใส่ สกรูดำขนาดสองนิ้วครับเนี่ย
ครับ
เป็นตัวหลักยึด
อืม
คันบ่มีหลักยึดมันบ่แน่นครับ แกะหนังยางออกครับให้หมดเลย
เออแกนางยางออก
ครับ
อืมไกลไหมครับ
หลังจากเอาหนังยางออกหมดแล้ว มันก็ต้องใส่ลวดครับ ลวดนี่ความยาวก็ประมาณหนึ่งว่าครับ แล้วมาหักเครื่อง
ลวดขนาดเท่าไรครับพ่อ
เบอร์สิบแปดครับ
เบอร์สิบแปด นี่เสียวมา รัดถูกไหมครับ
มามัดครับตัวนี้
อ๋อตัวนี้เป็นตัว
เป็นหลักยึดครับ
เป็นหลักยึด ถ้าเอาอันพวกกัน เสือกพวกหยังสิได้บ่พ่อ
ได้อยู่แต่มันหังบ่ความทนทานมันบ่มีครับ
อ๋อ มันนังสิอยู่บ่โดนน่ะเนาะ
ครับ แล้วก็รั่วมา มันเริ่มสิบานแล้วนี่ครับ
พอเฮากำเบิ่งเนาะครับเนาะก็สิเห็นว่าไอเนี่ยเริ่มเป็น
เดี๋ยวเป็นรูปเป็นร่าง
บานออกมาแล้ว
ครับ
พ่อเคยเห็นใส่หลายกว่านี้บ่ใส่แบบหลายกว่าสี่ร้อยเซนจังซี่บ่
มันใส่บ่ได้ครับเพราะว่าหนึ่งมันอยู่ที่อ่า
สมัย สมัย
เนี่ยไม้กางเขนตัวนี้ครับ
อ๋อ
คันถ้าใส่หลายมันก็บ่มีหม่องว่าง
ครับ
คันจะเฮ็ดบานเฮ็ดหลายไปกว่านี้เฮ็ดยาวไปกว่านี้มันสิบานออกไงแล้วก็มันสิอ่อน
อืม แต่ว่าก็เคยเฮ็ดมาแล้ว
เฮ็ดแล้วครับ
ครับ อันนี้ก็คือลองแล้วว่าประมาณนี้แหละน่าจะพอดีที่สุด
ครับ
ขั้นตอนใดสำคัญที่สุดพ่อของการเฮ็ดอันนี้
มันมีอยู่สองขั้นตอนครับ หนึ่งตัดขวดให้เป็นเส้น
เส้นก็คือเส้นอันนี้เนาะ
ครับ
ครับ
อันที่สอง ก็คือถักลายหางงู
ครับ คันถักบ่งามมันก็สิบ่ออกจั่งซี้เดะเนาะพ่อเนาะ
คันถักบ่ นั่นมันก็บ่แน่นครับตัวนี้ตัวนี้ก็สิซอยพยุงดึงไว้บ่ให้มันหลุดง่ายครับคันถ้าความแน่นหนาถาวรบ่มีมันก็อยู่นำเฮาบ่ได้โดน
ครับ บัดนี้ก็มาจ้ำอันนี้เข้าไปอีก
ครับขัน
ขันอันนี้เข้าไป อ๋อ
ตัวนี้เฮาก็ใส่ปอเพื่อให้มันบานกว่าเก่า
ครับ อ๋อ ใส่อีกหม้องหนึ่ง
ครับ ใส่ปอหนึ่งครับ เพิ่มความแน่น
ครับ แต่ว่าใส่อันเดียวก็สิ ก็สิได้คือกัน
บ่แน่นครับมันแล้วมันบ่บานนี่ครับเห็นบ่บ่บาน
อ๋อ
เบิ่งเดี๋ยวมันมันสิค่อยบานให้เบิ่ง
เฮ้ย เฮ้ยออกบานออกแน่นี่
ครับมันบานออกแล้วครับ
อ๋อ ครับ
พอดีว่า
นี่
อืม
โอ้ คือเราไว้บัดนี้คือไม้กวาดละ
มันจะเป็นไม้กวาดแล้วมัน
บัดนี้ การเฮ็ดไม้กวาดอันนี้เนาะก็
ครับ
มันมีหัวใจสำคัญอีหยัง
หนึ่ง การตัดขวดให้เป็นเส้นครับ
ครับอ๋อที่ว่ามาหั่น
ครับ อันที่สองก็คือถักลายหางงู
ครับ
นี่คือตัวหลักๆเลยครับ แต่ขาดว่าใดก็คือต้องมีขวด
ครับ <laughs> อืม
เริ่มที่เป็นไม้กวาดแล้วครับต้อง
การ อ๋อมันนี่ใส่ครอบ
ใส่ขอบครับ
ที่นี่ก็ใส่
บ่ใส่บ่ได้ติมันก็บ่ดูบ่งามแม่นบ่ครับคันถ้าบ่ครอบ
ผู้มักก็สิมักอยู่เดะพ่อ แต่หากสิบ่เป็นระเบียบซะละวะเนาะ
มันบ่งามครับ
ครับ
เฮาเบิ่งก็มันบ่งามตานะ แต่อันนี้เฮาก็มาปั๊บเข้าเข้าไปมันก็สิเพิ่มความสวยงามเข้าไปอีก
อา ครับ อันนี้เป็นการใส่ใจของอั่นผู้ผลิตนะครับเพิ่นก็อยากให้มัน ออกมางาม
ครับ
แล้วก็เป็นระเบียบ อีกอย่างหนึ่งก็เป็นการป้องกันได้นำเนาะพ่อเนาะมือไปตำมือไปหยังจั่งซี้เนาะ
ครับ
อา ก็เจาะใส่ ใส่น็อตคือกันนี่บ่ครับ
ใส่สกรูครับบังคับไว้ว่ามันหลุด
ครับ ขวดนี่ก็เป็นขวดอิหยังก็ได้แต่ว่าอั่น
ขวดนี่มัน
ให้มันเข้านี่ได้ก็พอ
ครับขวดนั้นขวดปากไง
อ๋อ
ที่มีลวดลายงามกว่านี้ก็ดีครับ
ครับ นี่เป็นไม้กวาดนะครับจากเศษขยะนะครับพ่อหรือว่าขวดพลาสติกนะครับเนาะ บัดนี้เฮ็ดยากบ่มือแรกมาเฮ็ดนี่เฮ็ดยากบ่
ถามเรื่องยากยากครับ ไปเบื้องใน กับอาจารย์กูเพิ่งก็แนะนำมาให้ไปซอกหาวิธีการเนี่ยเนี่ยหาแท่นตัวเนี้ย
อืม
เฉพาะตัวเนี้ย เนี่ย
อ๋อ ก้อนเดียวฟังนี่
เออก้อนเดียวน้อยๆเนี่ย ก็เลยได้เฮ็ดมาครับ
อืม
ไปอยู่ขึ้นมาแต่ก่อนนี่เป็นไม้
ครับ
เป็นไม้หน้าสามธรรมดา เลยเปลี่ยนเป็นเหล็ก
ครับ
หัวก็เปลี่ยนวังปีที่แล้วนี่
ครับ ก็หั้งดีกว่าเก่าอีกวะเนี่ย
มันก็ดีมันได้ดวนมันเนี่ย
ครับ อันแรกเวอร์ชันแรก อ๋อ มันบ่บาดมือเนาะพ่ออัน
บาท
พลาสติกเขานี่ไหม
บาท
โอ้ ผู้เฮ็ดบ่เป็นก็สิบาด
นะ ความชำนาญบ่มีมันสิเป็นไปทั่วครับ
ครับอ๋อ เฮ็ดบ่ง่าย
ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วก็ไม่ใช่เรื่องยาก
แต่ก็ไม่ใช่เรื่องยาก อ่า
เฮ็ดเริ่มต้นกัน ดำน้ำครับ
ครับ
ถูๆไหนๆบ่แม่นว่าล่องผิดล่องถูกอยู่เป็นปีครับ
ครับ มื้อหนึ่งนี่พ่อผลิตอันนี้ได้ ประมาณจักอันครับ
เริ่มต้นที่แรกจนฮอดขั้นตอนสุดท้ายเนี่ย
ครับ
ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ห้าด้าม
ห้าด้าม
ต่อคนครับ
แสดงว่ามีสิบคนก็ห้าสิบด้าม
ครับ
แล้วซุมื้อนี่ผู้ใดมาสั่งซื้อเราครับพ่อ
อ่าเป็นออนไลน์ครับ
สั่งขายออนไลน์พร้อม
มีแต่ขายออนไลน์ครับ
อ๋อ
เก็บปลายทาง
ครับ
มื้อนี้ก็สิบด้ามหลังจากจบนี่ก็สิทีมงานไปส่ง
อ๋อได้ซุมื้อเลยตั่วคัน
ทุกมื้อครับอยู่ที่ว่าเฮา
เฮ็ดทันบ่
ไม่ท่านบ่ท่านน่ะ
<laughs> เคยได้หลายสุดนี่มือหนึ่งจักด้ามพ่อ
ก็ได้เท่านี้แหละครับมันฝืนเต็มที่แล้วครับเนี่ยเพราะว่าอันนี้หาเฉลี่ยหาด้ามต่อคนนี่เนาะครับ
อ๋อ
บ่มันเฮ็ดแต่กลางเว้นนะครับ
ครับ
ฮอดห้าทุ่มครับ
อ๋อ
มันมีอยู่แค่สามคนเนี่ย
ก็คือ กำลังผลิตสุดๆแล้วตอนนี้อยู่ประมาณ
หาด้ามต่อคน
ห้าด้ามต่อคน ก็คือสั่งหลายกว่านี้ก็ต้องท่า
อ่าเดือน ทาครับ
ครับ
จังหวัดไรขิงเพิ่นสั่งมาแต่แต่ละเที่ยวนี่สองร้อยด้าม
อ๋อ
สองร้อยด้ามนี่ก็ขอเวลาเพิ่นเป็นเดือนครับ
ครับ
เพิ่นสั่งมาเป็นหลอดๆมา
อ๋อ ครับ
เนาะนั่นก็ ขายจรทั่วไปครับ
ครับ ต้องต้อง pre-order ต้องสั่งล่วงหน้าสั่งจองพร้อม
ครับ ล่วงหน้าครับ
อืม ภูมิใจจั่งใดพ้อกับ สินค้าตัวนี้สินค้าไม้กวาดเรานี่
หนึ่งเรื่องภูมิใจเนาะครับหนึ่งผมว่าผมได้ซอยธรรมชาติ
ครับ
ที่มาย่อยสลายที่เป็นขยะที่ย่อยสลายยากในในโลกเนี่ยก็คือตัวนี้แล้ว พวกไอ้นักวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าอายุของเขาจะย่อยสลายในธรรมชาติได้ก็สี่ร้อยห้าสิบปีขึ้น
ครับ
จากสีแมนบ่แมน มันก็ต้องถาเบิ้ง
ครับ
คันอายุหอดวะ
<laughs> ก็
เรื่องภูมิใจครับแล้วก็อีกนึงได้สร้างรายได้เป็นรายได้เสริมให้ครับชุมชน
ครับ
เนี่ยขอผม
อีกอย่างนะครับเป็นการลดขยะ
ครับ
ลดการสร้างมลพิษให้โลกถือว่านำขยะมาเป็นเงินอีกเทื่อนึง
เป็นเงินครับ
ถ้าเอาขวดไปขายซื้อก็สิได้ซ้ำยี่สิบบาทนะพ่อกิโลหนึ่งถามมาเฮ็ดนี่เนี่ยจักบาท
ครับ หนึ่งด้ามนี้ ร้อยบาทครับ
อ๋อเพิ่มมูลค่าได้อีกบักหลายเลยเนาะ
ผมก็เท่าที่ผมคิดเบิ่งมันก็อยู่ประมาณนั้น สองร้อยห้าสิบเท่าครับ
โอ้สองร้อยห้าสิบเท่าบ่ธรรมดาพ่อ บาดนี้การใช้งานล่ะพ่อต้องมีข้อระวังอีหยังบ่
ขอระวังคือความร้อนทุกชนิด
ครับ
กองไฟหนึ่ง
นี่เนาะ ครับ
กองไฟหนึ่งน้ำร้อนหนึ่งอย่าตั้งตากแดด เป็นอาทิตย์
ครับ อืมเก็บไว้ในที่ร่ม
ให้ในในที่ร่ม
ครับ
กวาดนี่กวาดได้ ได้หลายกว่าทางมะพร้าวครับทางมะพร้าวก็สิได้จังซี่เห็นไหมครับ
ครับ
จังซี่ แต่ตัวนี้ มันสิไปทางนี้ได้ครับ
บ่หักกันเนาะพ่อ
หาว่ากัน หา
<laughs> บ่ เฮ็ดกวาดได้หลายทางกว่า
ถ้าหาว่า
พอดี
ครับ
ครับผม
แล้วคันถ้ามันดำเขาก็ไป
จุ่มน้ำ
จุ่มน้ำล้าง
ได้เลยอืม
มันก็หาย
บ่ต้องย้านน้ำพร้อมอันนี้
ครับ คันน้ำบ่แม่นน้ำร้อนเขาบ่ย่าน
ทำให้ ครับ ข้อที่หนึ่งก็คือห้ามใกล้ความร้อน
ครับ
อันที่สองหยังก่อ
ตั้งตากแดดโดนๆ
ห้ามตากแดดเพราะถ้าเกี่ยวกับอุณหภูมิห้าม คันถ้าเกี่ยวกับความร้อนนี่ห้ามแม่นบ่ครับ
ห้ามหมดครับ
เพราะมันเป็นยางเนาะ
ครับเพราะว่าอันนี้มันใกล้ไฟบ่ได้ใกล้ร้อนบ่ได้
ครับ
มันสิเปลี่ยนรูปร่างทันที
อืม เราอายุใช้งานแล้วพ่อ
อายุใช้งานทั้งกลุ่มนี่รับรับรองอยู่สิสองปีครับ
สองปี อ๋อ
คัน เว้นสามอย่างนั้น
ครับคือโดนเติบเลยล่ะไป
ลืมครับ
ครับร้อยหนึ่งเนี่ย สองปีมาซื้อเทีย
สองปีครับ
ครับบัดนี้แต่ผมอยากซื้อหรือว่าท่านผู้ชมอยากซื้อนี่ ติดต่อช่องทางใดครับพ่อ
อ่าทั้งเพจ เฟซบุ๊ก ก็มีครับ เป็นเพจ กลุ่มไม้กวาดรักโลก
ไม้กวาดรักโลก
ครับแล้วก็ เฟซบุ๊ก ของชนิดาพรไวยคำ
นะเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ข้างล่างให้ด้วยครับเด้อ
แล้วก็ของ เฟซบุ๊ก บุญศรีศรีกุล
เป็น เฟซบุ๊ก คุณพ่อเลย
ครับแล้วก็หมายเลขโทร
ครับ
ศูนย์ แปด หก หก สอง หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง
อืม
และอีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม หก เจ็ด แปด เก้า สี่ครับ
หรือสีมาได้ที่บ้านอีหยังเนี่ยบ้านห้องเนี่ย
มาคันที่มาด้วยตนเองกันที่มาที่บ้านห้วยทรายหมู่ที่เจ็ด ตำบลบ้านดงอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นครับเส้นทาง โนนสังอุบลรัตน์
ครับ ครับ
ข้ามช่องเขาขาดพร้อมไปเบิ้งแวะเบิ้งสกายวอล์กก็ได้ครับห่างจากนี้ไปสามร้อยเมตร
อ๋อ ครับผมอ่ะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ กำลัง บ้านหกนะครับหรือว่าอยากได้ไม้กวาดไป ใส่งานอยู่บ้านหรือว่าอยากได้ไม้กวาดพลาสติกไปทดลองเบิ้งนี่ก็ลองติดต่อคุณพ่อบุญศรีมาเบิ้งนะครับเนาะสำหรับรายการเกษตรกรไทยมื้อนี้ก็ขอบคุณพ่อนะครับที่แบ่งปันเก็บความรู้ดีๆให้ทางรายการรวมถึงให้ข้อมูลต่างๆนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ